เดี๋ยวรับรางวัล ขอบคุณน้องมาร์คนะครับที่รางวัลมอบให้นะครับ
ไม่มีความสนใจ หนูก็เลยคิดว่าหนูร้องไม่ได้ เดนมาร์กโอ้ บองชู สวัสดีครับ บองชู กำลังเร็วเร็ว
เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับไม่ต้องลังเลใจนะครับ จองบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในครับรายได้ร่วมกันทำบุญกับทางวัดนะครับพี่น้อง
ขอขอบคุณค่ะที่ทีมศรรามน้ำเพชรนะคะและผมขอร้องแสดงความสามารถของพี่น้องสาวนะคะ และคุณแฟนคลับคณะลิเกทุกท่าน ให้มาบุญรักษาครับก็ขอให้เจริญรวยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ รางวัลนะครับที่มอบให้นะครับขอบคุณด้านหน้าเวทีด้วยขอบคุณนะครับ เดี๋ยวใจรออีกนิดครับพี่น้องตอนนี้ศิลปินที่ไปรำก็กำลังทยอยกลับแล้วรอทีมงานปีพาทของเราพร้อมเราก็คงจะเริ่มโชว์นะครับ เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านครับเมื่อเดินทางมาถึงกันแล้วนะครับ สำหรับคืนนี้ไม่ผิดพลาดหวังนะครับกับการแสดงด้านหน้าเวทีที่ทีมงานของลิเกคณะศรรามน้ำเพชร จะมอบความสุขความสนุกให้กับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวให้ดีเจบาสเปิดเพลงหนึ่งเพลงครับ
ด้านหน้าเวที
จบเพลงหัวหน้าปุ๊บเริ่มเปิดฉากทำการแสดงเลยครับ
ปีพาดยังไม่กลับมานะครับปีพาดยังไม่มา
รถใครอ่ะ
เดี๋ยวปีพาดกลับมาพร้อมแล้ว เพลงจบเราก็จะเริ่มโชว์กันเลยครับพี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ด้านในได้เลยนะครับช่วงนี้ สำหรับวันนี้ก็วันเกิดดาวร้ายน้องแชมป์ครับขอบคุณ FC นะครับแฟนคลับ ของดาวร้ายน้องแชมป์และ ขอบคุณแฟนคลับลิเกศรรามน้ำเพชรนะครับ วันนี้มา birthday วันเกิดน้องแชมป์กันด้วยขอบคุณนะครับ และขอบคุณสำหรับหน่วยภาพยนตร์ทุกจอเลยนะครับที่ ไม่ได้เปิดเสียงดังรบกวนลิเกเลยนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับขอบคุณมาก เลยนะครับขอบคุณนะครับ
เอ้ย
เรียกตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา เรียกตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังคะนึงหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพลัน นะจงเมตตา
เจริญสุขสวัสดีครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่มานั่งประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจในวันนี้ นะครับและขอกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพที่ติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดง ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดอานและทุกหน่วยงาน นะครับคณะกรรมการวัดอานทุกท่าน นะครับก่อนที่ทีมงานศรรามน้ำเพชรจะเริ่มเปิดฉากทำการแสดง เรามีโชว์ชุดพิเศษมามอบให้เป็นของขวัญของฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีทุกท่าน โชว์ชุดนี้ครับเป็นผลงานสร้างสรรค์จากวิไลนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองฝึกสอนโดยดร.สุขสันติเวียงวันและอาจารย์กิติเจือเพชรนำมาถ่ายทอดโดยน้องตัวรุ่งรุโนไทยน้องนิวแมวเซาถ้าพร้อมแล้วเชิญครับรับชมได้ณบัดนี้ในชุดที่มีชื่อว่า ระบำอัศวลีลา ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกนักรำระบำไปทั่ว ตัวรุ่งอรุโนไทยครับ
ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรำร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอก พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสน้องนิวน้องโนเกีย น้องนนนัท น้องบอล แล้วก็น้องม่อน ชมการได้รำระบำอัศวลีลา จาก8ศิลปิน ฝ่ายชายในทีมงาน ของลิเกคณะศรรามน้ำเพชร สวัสดีพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ในเพจของพระเอกแบงค์สอน คืนนี้ ทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร แสดงอยู่ที่ วัดอานนะครับตำบลบางใหญ่ อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เดี๋ยวคืนวันนี้ไปพบกับพี่น้องชาววัดเจริญบุญ คลอง10อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุม นี่คือส่วนหนึ่งสำหรับศิลปินฝ่ายชาย ด้านหน้าเวที ชมการโชว์มาในชุดอัศวลีลา ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาท รับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดย คุณมนตรีตำรวจเหล็ก สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้ว เก้าอี้ของเรายังพอมีว่างนะครับพี่น้อง รายได้ร่วมกันทำบุญกับทางวัดอาน สำหรับคืนนี้เราก็ขอกราบขอบคุณคณะกรรมการที่ได้วัดอาน สำหรับคืนนี้เราก็ขอกราบขอบคุณคณะกรรมการที่ได้จัดงาน ครูดิเรกอุบลแย้มประธานกรรมการ ครูกาญจนาศรีคำไทยรองประธาน และผู้ใหญ่ลิขิต ภูลสมบัตินะครับ และคณะแม่ครัวนำโดยคุณภาวินี รักสัตย์ คณะกรรมการฝ่ายดูแลจัดหาใบสี สู่ขวัญนะครับและคณะกรรมการข้าวเปลือก นำโดยคุณสมพงษ์หมื่นประหาร และคณะกรรมการทุกท่าน กราบขอบคุณหลวงพ่อนะครับ คณะกรรมการทุกท่านและก็หลวงพ่อจันทรังสี สำหรับปีหน้า 2569 ก็คงจะเป็นคืนที่ 25 มีนาครับพบกับทีมงาน ลิเกศรรามน้ำเพชร และงานวัดของเราก็ยังดำเนินต่อไปคืนวันพรุ่งนี้ พบกับทีมงานมอสโอเอฟ และช่วงกลางวันก็ยังมีลิเก ทำการแสดงให้พี่น้องได้ชมกันเมื่อพี่น้องมาร่วมทำบุญกับทางวัดก็มาชมลิเกกลางวันกันได้นะครับพรุ่งนี้ จะเป็นคณะอะไรนะครับก็ลองติดตามกันดู ส่วนคืนวันนี้ศรรามน้ำเพชร ไปแสดงอยู่ที่ วัดเจริญสุขคลอง10 อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เชิญเลยครับพี่น้องที่อยู่รอบนอกนะจองบัตรจองตั๋วเข้าสู่ด้านในได้เลยนะครับ สำหรับคืนนี้เพียงคืนเดียวนะครับรอบเดียว
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับเป็นกำลังใจให้กับศิลปินฝ่ายชายทีมงาน กราบขอบพระคุณนะครับคณะเจ้าภาพคณะเจ้าวาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าวาดวัดอ่างและทุกหน่วยงานคณะกรรมการ ที่ช่วยกันสร้างงานนี้ให้ยิ่งใหญ่และขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มานั่งกราบเก็บแรงเชียร์แรงใจกันในวันนี้ ทีมงานศรรามน้ำเพชรครับอาจจะไม่ใช่ทีมงานลิเกที่ดังที่สุด อาจจะไม่ใช่ลิเกที่ดีที่สุดแต่เราสัญญาว่าเราจะพัฒนาและเราจะตั้งใจทำการแสดงให้ดีที่สุดในทุกๆคืน เกิดเป็นคนควรมีค่า ยามก้าวหน้าอย่าลืมครู การแสดงเริ่มขึ้นณ บัดนี้
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ วีรบุรุษและวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของกองทัพขุนพลลิเก ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย พระเอกอย่างยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มนต์รักอเนกลาภ และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือ
จะเห็นผู้ชายไม่ชัด
พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ทีมงานศรรามน้ำเพชร พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่านได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที จากวันนั้นกระทั่งถึงกาลณวันนี้ ขอความรักความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน และความเมตตา จากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรตลอดไป
ไอ้เหี้ยมันเป็นที่แขวนกระดาน
พ่อจากไกลแต่ใจ พ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสองตลอดกาล
เห็นผู้ไม่ชัด
ดูหลานๆให้พ้นจากทุกภัย จำคำสอนที่พ่อ
แต่มันไม่ชัด
นั้นเคยกล่าว ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้นได้ทำไว้ รักอาชีพรักหน้าที่อย่าหนีไกล พ่อจะขออยู่ในใจ ตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชรได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกินรำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ลิเก
และสัญญาณการแสดงของซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชร เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ สร้างสรรค์ผลงานโดยนางเอกแม่ไม้ลิเกไทยดวงแก้วลูกท่าเรือ เฮ้
เฮ้ฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า พบกับสตาร์ลิเกไทยพระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานคุณค่ำคืนวันนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับลิเก
เอย
คนหล่อคนสวย นี่ครับ คนคนเดียวกับเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องที่ท่านได้ชมอยู่
เจอกันนะครับ
พระเอกดอกดินลูกท่าเรือ กราบคารวะรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวท
เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
ี คืนนี้ รับบทเป็นข้าราชการคนหนุ่ม
ขอบคุณที่
ในนามของคุณตา
เข้ามาส่งของขวัญให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยทักทาย
จากท้องเรื่องรอวันแต่ง
ตอนช่วงนี้ไม่ได้คุยเลย <laughs> เมื่อเช้าคุยเยอะกับ เมื่อวานพูดเยอะไปแล้ววันนี้เลยขี้เกียจ เดี๋ยวมันต้องพูดเยอะอีกไง โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันหน้าเวที ป๊าบูยีบ๊ายบายบ๊ายบาย มีความสุขบ่อยๆนะ